ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลังเตรียมเชื่อมระบบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บวกแอปเป๋าตังสแกนจ่ายแบบคนละครึ่ง ใช้แทนบัตรเก่าที่จะหมดอายุในเดือนกันยายนนี้ ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ วันนี้ทางช่องมาแจ้งข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่จะเปิดให้ท่านลงทะเบียนรอบใหม่ สำหรับคนที่ผ่านและได้รับสิทธิ์ต้องฟังด่วนนะคะ ตอนนี้ทางกระทรวงการคลัง เตรียมเชื่อมระบบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกับแอปเป๋าตังด้วยจะให้ใช้สิทธิ์เหมือนโครงการคนละครึ่ง แทนบัตรเก่าที่จะหมดอายุในเดือนกันยายนนี้ เพราะฉะนั้นใครที่รอลงทะเบียนรอบนี้ ติดตามรายละเอียดในคลิปได้เลยค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ วันนี้ทางช่องนำข้อมูลข่าวสารมาจากฐานเศรษฐกิจที่ได้แจ้งเกี่ยวกับเรื่องของกระทรวงการคลังได้มีการเชื่อมระบบบัตรคนจนกับแอปเป๋าตังเพื่อสร้างความเท่าเทียม คือตอนนี้นะคะทางกระทรวงการคลังได้เตรียมเดินหน้า เชื่อมระบบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกับแอปเป๋าตังเพื่อหวังเพิ่มความสะดวกให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ พร้อมส่งหารือรถร่วมและรถโดยสารสาธารณะในจังหวัดต่างๆ รับชำระค่าโดยสาร หวังสร้างความเท่าเทียมในการใช้สิทธิ์ในครั้งนี้ ยืนยันเปิดลงทะเบียนรอบใหม่เดือนสิงหาคมนี้แน่นอนค่ะ นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยความคืบหน้าการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ล่าสุดนะคะได้มอบหมายในที่ประชุมคณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านมา ได้ศึกษาแนวทางการเชื่อมโยงระบบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกับแอปเป๋าตังเพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในการใช้จ่ายชำระค่าสินค้าและบริการรวมทั้งหาแนวทางร่วมกับสำหรับกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนด้วย ซึ่งขณะเดียวกันนะคะก็ได้มอบหมายให้ไปหารือแนวทางร่วมกับผู้ให้บริการรถโดยสารสาธารณะของเอกชนหรือรถร่วมในพื้นที่กทมและปริมณฑลให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามารถใช้จ่ายค่าบริการรถโดยสารได้ รวมทั้งขยายไปยังบริการรถโดยสารสาธารณะของแต่ละจังหวัดอีกด้วย นายสันติยังกล่าวอีกนะคะว่าคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่อยู่ในกทมจะสามารถนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปใช้กับรถเมล์ได้ในขณะที่คนต่างจังหวัดยังใช้ไม่ได้ทำให้เสียผลประโยชน์ส่วนนี้ไปแม้จะนำไปใช้กับรถบขสหรือรถไฟได้ แต่ก็ใช่ว่าทุกคนนะคะจะมีการเดินทางข้ามจังหวัดตลอดดังนั้นก็ต้องทำให้การใช้สิทธิ์ของแต่ละคนในแต่ละพื้นที่มีความเสมอภาคกันด้วย ก็เลยให้ทางคณะกรรมการนะคะไปหารือร่วมกับสถาบันการเงินถึงแนวทางในการเชื่อมโยงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกับแอปพลิเคชันเป๋าตังและในการชำระค่าโดยสารก็อาจจะใช้แนวทางเดียวกันกับโครงการคนละครึ่งที่ใช้ คิว อาร์ Code เพราะหากใช้เครื่องรูดบัตร อี ดี ซี นะคะก็จะเป็นต้นทุนของผู้ประกอบการอีกก็อาจจะไม่มาร่วมมือกับเราก็ให้ไปดูไปทำให้เทคโนโลยีเชื่อมโยงกันและให้คณะกรรมการมารายงานให้เร็วที่สุดโดยทางด้านนายสันติพร้อมพัฒน์ก็ได้กล่าวอีกว่าสำหรับการเปิดลงทะเบียนรอบใหม่จะให้มีการลงทะเบียนผ่านธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินและธนาคารธกสซึ่งระบบทั้งหมดจะมีความพร้อมและจะสามารถเปิดให้ลงทะเบียนได้ตามแผนก็คือเดือนสิงหาคมนี้แน่นอนค่ะทางผู้สื่อข่าวได้มีการรายงานเพิ่มเติมว่าสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์จากโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่จะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจะใช้เพียงบัตรประชาชนแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จะหมดอายุในเดือนกันยายนนี้ โดยทางกระทรวงการคลังก็คาดว่าจะมีประชากรมาลงทะเบียนร่วมโครงการประมาณ ยี่สิบ ล้านคน โดยเป็นผู้ถือบัตรรายเก่าประมาณ สิบสาม ล้านคน ทั้งนี้นะคะการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จะเพิ่มความแม่นยำในการระบุตัวผู้มีรายได้น้อยและมีข้อมูลที่เป็นปัจจุบันรวมถึงเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดสรรสวัสดิการของภาครัฐด้วยปรับเกณฑ์ใหม่ทั้งหมดและนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะหากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ